Zombie Apocalypse.
ไปหาเรื่องมาต้อง
มันต้องเราหน้าที่คนไหนมันตัว
นี่
โอ้นี่นี่พ่อโตหน่อยมาทางพี่ทางพี่
อ๋อเขาตัว
อ่า พ่อโตหน่อยครับผม
ตัวตัวนี้
นี่มาเบิ่งมาเบิ่งโตมานี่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 
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
มันตัวนั้น
นี่
อ้าคือตัวนี้เลย
ตัวใหญ่ ตัวแม่นี่ตัวแม่ นี่ก็ก็เอิ้นแมงเง่าแม่นี่ นี่ครับ นี่นี่นี่แมงเง่าแม่นี่
เออดู
นี่ตัวเมียตัวเมีย
ให้ลึกเลย
ระวังเลยระวังเลยนี่ตัวคน
มันคือเสี่ยงเลยวะ
ตัวอาอาตีตัวนี่
ตัวนี้
นี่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 นั่นนั่น
ตัวนี้ตัวเมียครับ
ขึ้นไปสิมีอยู่แล้ว
อ่าตัวเมียถ้าเป็นตัวผู้มันสีเงาๆลักษณะมันนี่พิษมันสีอยู่นี่ มันสีลังพิษออกนี่
มาหาย
นี่คือต่อพิษมัน
แซ่บบ่กินแล้วเป็นจั่งใด
พิษมันลังออกมานี่
ตัวที่เลยเนาะ
ก็ระวังส่วนนี่แหละ
มันอยู่อ่ะ
ส่วนหลาย
กินเทื่อแรกเลย
เออนี่เลย
อ่ะ
น่ากูนี่กินตัวแรกเลย
แมงเงาครับวันนี้หนึ่งตัว
มาไปไป
นะ
นี่นะงู
พี่น่ะ
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
นี่นะนี่
นี่อีก
แต่ว่ามันสี
เออเออนี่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 
เบิ่งยังไง
แปลวใหญ่ครับ
อุ้มไหลเลยนี่
นี่ครับผู้
เออนี่นี่ที่เนาะนี่ที่เนาะ
นี่นี่หุ้ย เดินไปตะกุนแหกไป
น้องมันอยู่ที่ไหน
เอ้าหูลูกมันครับ มาเบิ่งลูกมันบานนี่
ลูกนั่นลูกนั่นลูก
หูลูกมัน
วายลูกกัน
ลูกเต็มเลยครับ
กูน่ะเอาลูกเอาลูกกันเลี้ยงว่ะ
นี่ลูกมัน ซ้ำนี่ก็มีพิษเหรอเด้ครับ
เอาลูกกันเลี้ยงว่ะ
เนี่ย
ซ้ำนี่มีพิษเหรอเด้
เอาลูกกันเลี้ยงว่ะ
เริ่มเริ่มมีพิษแล้วตัวซ้ำนี่ก็ได้
เอาเจ้าลูกกันเลี้ยงเลี้ยงว่ะ
อู้ไหลดินี่
เอากูมา แต่ว่าไล่มันสิว่าท่านแข็ง
เจ้าลูกกันเลี้ยงเจ้าลูกกันเลี้ยงว่ะ
นี่ลูกมัน
ของแท้
โอ้ของแท้ว่ะ
แต่ว่าคันเออลูกน้อยมันเต็มเลยพุ่น
นี่นี่ก็ก็นี่
เฮ้ย ว่ามัน
ตกใจ
เฮ้ยเนาะ
นี่นี่
เออนี่นี่นี่หูอยู่ตัวตัวนี้หูเดียว
นี่ตัวนี้
แต่อยังนี่ก็สิได้ไหลอยู่เลยเนาะ
โอ้แม่มันออกทางพุ่นเลยบ่เฮ้ย
ครับ
แม่นี่นี่เพิ่น
อาถอนนั่นด้วยอาถอนนั่น
เพิ่งอย่าลงจากหลัง
ว่ะ คนนี้ไม่รู้ดู
บริษัทอาจารย์ดู
นั่นนั่นนี่
โรงเรียนกินเอง
พระเจ้าก็สิกินอยู่มั้ง
โอ้ตัว
กินกินก่อนเดี๋ยวกิน
กูตัวตัวตัวนี้
เออเมียมันเมียมัน
กูนั่นนั่นตัวนี้กูน่ะ
เมียมันมา
โอ้
ทีเด็ด
ย
ทีเด็ดทีเด็ด
นี่แหละแม่มัน
ที่
เอา
ทีเด็ดประจำตำบลวันนี้
ที่เด็ดจะจำเป็น
เดี๋ยวเฝ้าลงให้เพิ่นทายก่อนนี่แม่มัน
อ่าโอเค
ตัวแม่เออเอา
ทีเด็ดทีเด็ด ลูกมันไหลวะนะครับ
ลูกมีอยู่
ป้าดถู
มีอยู่
กูได้ลูกมัน
โอ้ลูกนั่นอะไรอ่ะ
อืมสองตัว้
โอ
ตั้มมาซอยหมูทำมาหากินเหรอมึง บ่บ่ทำมาหากินมีแต่กินอย่างเดียว
นี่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  โอ้ยหามเลย
ตาย หัวมันหอม เดี๋ยวเราคิดเดี๋ยวเดี๋ยวโกคิดโชว์เอง
โอ้ตัวนึงอยู่อ่ะตัวนึงอยู่อ่ะ
โอ้โกคีบอ่ะ
เดี๋ยวเราคิดเลยครับ
นี่นี่นี่ คอมัน
ครั้งแรกใน
นั่นแหละ
โอ้
ชีวิตเลยครับเนี่ย
คอมัน
ตัวนึงอยู่อ่ะ
นี่แหละพ่อ
เอ้ย
เออนี่แหละพ่อมัน
ตัวบักเป้งเอ้ย
นี่เราจะ
ตัวผู้บ่ครับเนี่ย
ตัวผู้นั่น
มันหางยาวบ่ครับ
เออหางยาว
มันหอก็แตกไข่ตัวน่ะ
เออ
ป้ามันหอก็แตกไข่เด้อครับนะหั่นไข่มันน่ะ
บ่แม่น
เอาบ่แม่น
มันออกลูกเป็นตัวมันนี่
เอาละ
โอ้
เออทีเด็ดครับทีเด็ด
มีมีลูกมันอยู่ในนั้น
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดแห่งดงซีบู
สุดยอดอ่ะ
บ่มาหนีบลูกมันอีก
ตั้มเอาจริงเลยตั้มเฮ็ดเล่น
ลูกตัวหนึ่งได้โกเด้อลูกตัวหนึ่ง
อาจสิหลายตัว
โอ้ยแถวนี้แหละครับ
นี่ตัว
ยังบ่เสีย
เออ เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
เอาไปนี่ลุงเรื่องนี่
ทางป้าลูกมันไปทดสอบหูนี่
เสียนเสียนเลยนี่ยาวมือนี่
ยาวเออ
เนี่ย
ปิดฟันมือนี่
แต่ว่าไปไปตรงฝุ่น
แต่ว่าแต่ว่ามันจะอยู่ในห้องนี่หลายก็บอก
ไงไงบักไงนี่
มานี่ดิ
นี่นี่นี่
นี่คูโอ
โอ้
ตัวผู้ตัวผู้
้
บักไง นี่บักตัวอันตัวละร้อยเขานี่ นี่เขาขายพอพันตัวละห้า
เดี๋ยว
เอา
ร้อยพวกพวกอันนี้แต่ว่าเอาไปขาย
ห้าร้อยตัวละห้าร้อยเอาพ่อคุณ
พอพันบ่ครับ
พอพันพอพันเนี่ย บ่แม่นเมียมันมาออกหูนี่บ่หูแปว
โอ้ย
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อโกโก้เดี๋ยวต่อ
นี่หูแปวมัน ใหญ่กล้ามขาดเด้
โอ้ตัวนี้
ครับ
กล้ามขาดนี่ก็ซ้ำไก่ขาหักเนี่ย
เบิดราคาบ่
ตัวนี้วะตัวนี้นี่
วู
โอ้นี่ตัวผู้ของแท้นี่บักเถิก
้
เออ
ทีเด็ดทีเด็ด
ทีเด็ด
โกโกโกโชว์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 โกพี่พี่ หันมาดิหันมานี่
เอาเขาใกล้ๆลิ้นเด้อเรา
เออ หันมาหันมา
ตัวแม่อยู่
โอ
เออ้
โอ้ตัวนี้ตัวเนาะ
อืม
เฮ้ยยังมึงไง
เฮ้ยเฮ้ยมือมาไก่
ทีเด็ดทีเด็ดวันนี้โอ้ย
โอ้ย
ตรงตรงก็เปลี่ยนสุดเลยหรอก
นี่เดี๋ยวที่
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยลูกมันลูกมัน
โอ้เอาตัวเรานี่ก็ตัวตัวนี้
อุ้ยตัวนี้ตัว
ต้องบอกเปลี่ยนสมัยเลยตั้ม
โอ้ยหยิบบ่ถึง
หลายตัวหลายตัว
ผมลอยกินเหล้าตั้ม
ไปสอง
ใส่ละ ไปใส่ละ
สามนี่อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวต้องเอาเอาลงนะฟังเอา
สิบแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ลงนะ
เอ้ย
นี่อีก
ถึงน้ำหนอ
เออ
อืม
ไอ้เหี้ย
นี่
ใครทีมงานบ่ทีม
ฮะ
โอ้ย
อะไรวะ
เอาลง
ว้าวอยู่มันก็คุณ
เออ
แต่มึงตาดีมั้ยกูถามจริง
เจ็ด
เอาตัวนี้ตัวนี้
สิบสอง
ว่าอะไรดูว่ะ
ตัวลง ตัวนี้ตัวลง
มันใส่เข้าไปแล้ว
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
ตัวลง
ถึงคนเหรอห้องเนาะ
สิบสาม
เออ นั่นยังก็ได้เด้อ
สุดยอดเอา
เออ
สิบสามแล้ว
โอ้เอาลงนี่ก็ได้ละ
พอบ่ได้ต้องเอาให้เต็มคุ
นั่นเป็นกู โอ้นี่มันอะไรตัวนี้ โอ้เราเป็นตอนนี้นะ โอ้ตัวนี้ด้วยอ่ะ
เย่ขาเย่ขาอันโครงขาดได้ตั้ม
ตัวผู้อีก
เอ้ยเอามาเอามาใกล้ๆ
ตัวผู้ตัวผู้นี่ตัวผู้ มันบ่ปล่อยซ้ำ
โอ้
นี่ตัวผู้
ดีกัน
มึง
ทีเด็ดครับมือทีเด็ด
หามีตัวแม่
ในการเลือกในการเลือก
ธรรมดาบ่อยู่ตัวเดียว
ในการเลือก
คันมันเป็นหนุ่มจังสิ บ่น่าสิเป็นหนุ่มโสดนะ
อ่าที่
คือเป็นตัวสีเขียว
ตัวผู้เลย
เอาที่ตัวนึงไปอยู่ตัวเดียวนี่
หางยาวๆกว่าตัวเมียหางสั้น
อืม
ว่าที่ยังตัวนึงก็อยู่ตัวเดียว
สุดแล้วทำเลย อยู่โดด นี่ก็ตัวผู้อ๋อแมงเง่าแสดงว่าแมงเง่า แมงเง่าแม่มัน
โอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอด
ตัวแม่มัน มันมาอันนี้นะ
เออ
กินด้วยนะเอาได้
นี่มันมีกินตัวแม่อยู่นี่กำลังสิ กำลังสิไข่
ทางสิใคร
ข้าว
บานี่ย่ามันมาต่อสู้กัน ตัวใดแพ้ถึงตายเด้
โอ้
ไม่
บอกว่ากันมันนี่กันยังไงอยู่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเอาแม่มันก่อนนี้
กันมันนี่กันยังไงก็ง่ายดอก
เป็นคือหางเงามันเลยวะ
อาลูกกูกูก็รู้จักนี่
จักนั่นลูกครับ
โอ้ตัวนี้จ้ะ
จับดูจับดูเพิ่นหลุด
โอ
ตำมือ้
ตัวนี้วะ
ตำมือเอาดินี่ตำมือเอาดิ
ตัวตัวนี้เลย
อุ้ยตำสองตัวสองตัวไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เสร็จละ
นั่นหาเลยมาทั้งหมด เดี๋ยวกูทำไม
ช่างแม่ง
เฮ้ย
เอาตัวละ
มันมีขี่มันดำดำช่วงช่วงนี้สิสิเป็นมีขี่มีห้อยไตเข้าไป
เออ
มันไปยามไป
มันอยู่คูนึงสับมัน
กำลังสิทำรัง
มันต้องเสาเห็ดกินเนาะ
ยิ้มรสชาติ
บ่ได้ซ้ำ
ใช่ละ
โอ้โหเนี่ย
ไม่รู้นี่จับ
อย่าเปาะ
นี่จับตัวนี้
เอาไหมกี่บ่ นั่นดำๆมาแล้วนะ
เฮ้ย
ตัวตะกู
อย่าเห็ดมันตาย
ตัวแรกของมึงตำเลยเลย
โอ้
ตัวแรกมันทำ
เอาอีกตำหันนี้เอาอีก ก็กลัวหาว่าอยากได้ซ้ำเลยนะเนาะ
คนไปคนมาแล้วว่างูสิงส่งใจฮะ
นี่นี่กีฬานี่งง
เมื่อนี่สิล่ะเงา
ลานี่งงให้ได้หลาย
เออ
อ้าว
หาอะไรได้ครับคุณหาอะไรได้
อะไรนี่
นี่ได้ยินว่าตัวซ้ำนี่เขาขาย คันผู้ใดกินได้นี่
เออนี่
สองตัวนี่
แรงไว้ร้อน
บ่ได้นอนเบิดคืน
โอ้เนี่ยโอ้
อืมแม่นบ่
ขึ้นเป็น